ของหมึกหมึก
หันหน้าทางนี้มีแสง
อืมเอาเอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออได้ได้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดเจเจกรีนนะคะคุณผู้ชมกำลังรอหม่าล่าแบบปัวๆนะคะ อืมนะคะรอหม่าล่านะคะอยากกินนะเผ็ดๆตัวจากก็เลยหาหม่าล่ากินเดี๋ยวมาชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะ
เต้นเต้นเต้น
ปัวปัวปัว โอเคมาแล้วนะคะอันนี้ผัวนะคะสวัสดีหน่อย bye bye หน่อย bye bye สวัสดีค่ะผัวถือให้หน่อยสิผัว
อ่ะ
เป็นผัวผัวจริงๆนะคะ หมึกค่ะหมึก อุ้ยอร่อย
อร่อย
หวานหวานแล้วนุ่น
มึงมึงเดิน ไม่นั่งไม่นั่งกินก่อนนะ
หาที่นั่ง เดินเดๆสิผัว เป็นผัวเป็นผัวเป็นผัววัน
อยากได้จังเลยอ่ะ
คนนี้คนนี้เป็นผัว
อยากดูไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะเป็นผัวเองนะ
เผ็ดปะ รสชาติเป็นไง
ผัวหันหน้าไปหาผัว
ไม่ไม่ไม่แดกไม่แดกไม่แดก
อร่อยอร่อย
เผ็ดเผ็ดเคยกินละ
ไม่เผ็ด หันไปหันไป นี่คือเขาเรียกว่าป้อนผัวนะคะ
อะไรอ่ะ
จืดที่หายเลย
อ่ะไป
นัว
ไปไป
ไป อันนี้หมึกสดค่ะ
ไม่ใช่ ล้ำบอแซ่บบอ
อืม ใช่
พริกหม่าล่าเป็นไงบ้างกับซอยแปด อันไหนแซ่บกว่า
มันพูดไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม
พูดไม่ได้เหรอ
อืม
จากที่เคยกินมาอันนี้เป็นไงบ้าง
แต่ว่าอร่อย อร่อย
อร่อยเนาะ
มันมันสุดอะ
คนละรู้ความรู้สึกเหรอ
มันสุดแล้วไม่มีรสชาติด้วย ลองชิมอันนี้ดู
ไอ้นี่หมูเลยมือก่อน
หมึกหมึก
หันหน้าทางนี้มีแสง
อืมเอาเอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออได้ได้ อร่อยนะเห็นไหม ผ่านเลยแหละอันเนี้ย
มันไม่ถึงกับเผ็ดจี๊ดอะมันแต่มันเป็นแบบความ
ผ่าน
ปลาหมึกปลาหมึกร้านแรกอะไม่อร่อย
อืม
มันจืดอะ
เอออร่อย
อร่อยอร่อยอันเนี้ยอร่อยจริงหันหน้าไป
ทำหน้าอร่อย
อร่อยจริงนะอันเนี้ย
เอาเลยเอาเลยหยิบแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เผ็ด อร่อย
เผ็ดยามาจิกะเตะ
หม่าล่าที่ดีควรมีรสหวานด้วยนิดนึง
ไม่ให้ มามาแปลว่าชา
เหรอ
ล่าแปลว่าเผ็ด
อ้าวเหรอ
นั่นแหละความหมายของมัน
ชาและเผ็ดอันนั้นน่ะฉันว่าฉันว่าที่เรา
ชาและเผ็ด อันเนี้ยอันเนี้ยชาปะไม่ค่อยชาใช่ไหม
ไม่ชาเพราะฉันไม่
ช
ลองลองไปกินที่กู
เผ็ดมาก
าชา
ลองไปกินมันชานิดเดียวแต่ลองไปกินที่กูให้ที่กูให้อ่ะจะมีรสเค็มเผ็ดแล้วก็ชา
เหรอ
อ่ะคนนี้เคยไปจีนมาแล้วก็ไปลิ้มลิ้มลองหม่าล่าที่จีนมาเป็นยังไงบ้างของเขารสชาติแท้ๆของเขาเป็นยังไง
อืม
กลิ่นจะหอมพริกกว่านี้แล้วก็ชากว่านี้
อืม
แล้วจะมีรสจริงๆอ่ะมันจะโดดโดดเค็มแล้วก็ชา
อ่ะงั้นแสดงว่ามันเป็นรสชาติต้นตำรับที่คนจีนนิยมกินอันนี้น่าจะดัดดัดแปลง
แล้วก็เผ็ดด้วย อันเนี้ยมันผสม
อันนี้เริ่มเริ่มชาแล้วเริ่มเริ่มขยับไม่ได้แล้ว
ดัดแปลง เออเริ่มชาจริง
กูกินอ่ะไม่ใช่
เริ่มขยับเริ่มเดินเริ่มขยับไม่ได้แล้วตอนนี้
อุ้ย
ในชาดึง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 
อืมอร่อย แต่อันเนี้ยรสชาติคนไทยรสชาติฉันฉันชอบ
ใช่มันมันไทยแกลองไปกินที่เราให้ไปอ่ะ
อืม
คือกินอ่ะจุ่มไปเลยนะจุ่มสดไปเลยนะ
อันนั้นฉันให้แม่ฉันใส่อ่อมเนื้อแล้ว ใส่ในส้มตำ
ใช่เหรอ อ๋อ ลองกินยังอร่อยไหม
ทำไม่เป็นอ่ะจะกินยังไงอ่ะ
ไม่
ดูสนามแบบนะ
ปิ้ง เอาเนื้อย่าง
หันหน้าไป ทำยังไงนะคะ
ที่ให้ไปก็เป็นมันเป็นพวกเอาไว้ปิ้งย่างเลยใช่ไหม
อืม
เอาอันเนี้ยแหละ ไปทำเองทำเนื้อเอาอะไรผัดแล้วได้แล้วก็ใส่หม่าล่าเข้าไป
รอ
ใช่ ใส่หม่าล่าตอนสุดท้ายนะให้อารมณ์แบบเครื่องปรุง
อืม เริ่มแสบท้องแล้ว
แสบเหรอใช่อันเนี้ยคือมันรสพริกอะพริกมันจะโดด
จะไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
อันนี้แรงนะ อันนี้แรงมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนหม่าล่ามันไม่เหมือนหม่าล่าแบบทั่วไป
อืม อืม
แต่หม่าล่าทั่วไปที่เนี่ยเผ็ดไอ้ที่ที่ไทยอะเผ็ด
เขาเริ่มปิดไฟแล้ว
ชาคือรสนิดเดียวมาก
แต่ฉันเริ่มชาแล้วพอไม่ได้พอไม่ได้กินต่อมันจะชา มีความรู้สึกว่าชาแต่ไม่เยอะ
แต่ว่าถ้าเกิดที่ให้ไปอ่ะกินปุ๊บคือจะได้กลิ่นพริกโดดมาเลยแล้วก็ไม่เผ็ดแล้วก็จะชา
จะอร่อย
อันนี้อร่อย
น่าจะถูกปากคนไทย
อุ้ยอะไรเลย เก็บเก็บคนดี นี่
กูกำลังจะไม่เก็บเลย อันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ
รีวิวรีวิวอันสุดท้ายหัวใจ
หัวใจค่ะ
คนกินหัวใจค่ะคุณผู้ชม
ไป
ชัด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  ยังไงยังไงแล้วกินหัวใจ
อืม อืมอ๋อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดี
อุ้ยอุ้ยไฟ